AMARIN TV.
สวัสดีค่ะ กูรูจราจรกับธีรนุชยอดนุ่นค่ะ มาพร้อมกับสภาพการจราจรนะคะ เพื่อเป็นข้อมูลในการตัดสินใจเลือกใช้เส้นทางในเช้าวันนี้ของคุณค่ะ ตั้งแต่เช้ามืดที่ผ่านมาเนี่ยนะคะ มีฝนตกโปรยปลายลงมาค่ะ และจนปัจจุบันนี้เนี่ยนะคะ ที่ถนนลาดพร้าวมีรายงานว่าฝนยังคงตกหนักอยู่ค่ะ แต่ในส่วนของวิภาวดีรังสิตหรือว่างามวงวาน ก็ยังคงมีฝนโปรยปลายเท่านั้น ลักษณะอากาศแบบนี้ล่ะค่ะที่จะทำให้เกิดอุบัติเหตุกันได้ง่าย เพราะฉะนั้นต้องใช้ความระมัดระวังในการขับขี่กันให้มากขึ้นด้วยนะคะ สำหรับหลายเส้นทางในกรุงเทพมหานครเช้าวันนี้การจราจรค่อนข้างที่จะมีปัญหาเรื่องของปริมาณรถแล้วก็การจราจรที่ค่อนข้างจะติดขัดค่ะ เราจะไปกันที่ฝั่งธนบุรีนะคะ บริเวณเชิงสะพานสมเด็จพระปิ่นเกล้าไปดูสภาพการจราจรณจุดนั้นกับกูรูจราจรในพื้นที่คุณชรินทราคงเอียดค่ะ
อรุณสวัสดิ์ค่ะคุณธีรนุชกูรูจราจรชรินทราค่ะเช้าวันฝนตกแบบนี้นะคะการจราจรโดยรอบถนนบรมราชชนนีขาเข้าเริ่มวิกฤตแล้วล่ะค่ะเราไปดูกันที่เส้นทางแรกกันดีกว่าค่ะเส้นทางแรกค่ะรถที่มาจากทางด้านถนนจรัญสนิทวงศ์บรมราชชนนีถนนอรุณอมรินทร์นะคะจะเห็นว่าปริมาณรถมากค่ะการจราจรเคลื่อนตัวได้ช้านะคะและก็ปริมาณรถสะสมนะคะท้ายแถวอยู่ที่บริเวณ แยกอรุณอมรินทร์เลยล่ะค่ะและที่น่าเป็นห่วงนะคะคือรถที่กำลังมุ่งหน้าไปทางด้านสะพานสมเด็จพระปิ่นเกล้าค่ะรถที่อยู่ที่บริเวณเชิงสะพานสมเด็จพระปิ่นเกล้าตอนนี้นะคะปริมาณรถมากค่ะมีปริมาณรถสะสมอยู่เป็นจำนวนมากนะคะการจราจรเคลื่อนตัวได้ช้าค่ะติดขัดสลับหยุดนิ่งค่ะทางเจ้าหน้าที่ตำรวจนะคะก็ได้เพิ่มช่องทางพิเศษอีกหนึ่งช่องทางทางด้านฝั่งขาออกค่ะเพื่อเร่งระบายรถในชั่วโมงเร่งด่วนค่ะและสำหรับคุณผู้ชมท่านใดนะคะที่จำเป็นที่จะต้องใช้ถนนบรมราชชนนีขาเข้าเนี่ยนะคะเผื่อเวลาในการเดินทางสักนิดนึงค่ะเพราะว่าตอนนี้เนี่ยนะคะการจราจรวิกฤตแล้วล่ะค่ะกลับไปที่คุณธีรนุชกันค่ะ
ขอบคุณมากนะคะ คุณชรินทราคะพักกันครู่หนึ่งนะคะ เดี๋ยวช่วงหน้ามาติดตาม 5 อันดับเส้นทางวิกฤตในเช้าวันนี้ค่ะ
สวัสดี safety ปีใหม่เอ่ยตอนห่วงใครให้ใส่หมวก
คุณทราบไหมครับว่ารถที่เกิดอุบัติเหตุสูงสุดบนท้องถนน คือรถจักรยานยนต์ และ 86% ของผู้เสียชีวิตเกิดจากการไม่สวมหมวกกันน็อกมันคุ้มเหรอครับ กับแค่ไม่ใส่หมวกกันน็อกแล้วต้องมาเสี่ยงกับการเสียชีวิตแบบนี้
ด้วยความปรารถนาดีจากสสสและ AMARIN TV
และช่วงนี้มาติดตาม 5 อันดับเส้นทางวิกฤตในเช้าวันนี้กันค่ะ เริ่มกันที่อันดับ 5 เลยนะคะ ถนนราชวิถีขาเข้าค่ะ จากแยกบางพลัดข้ามสะพานกรุงธนมุ่งหน้าราชวิถีนะคะ รถมากที่แยกสังฮีอันดับที่ 4 ค่ะ ถนนพหลโยธินขาเข้า จากสะพานใหม่มุ่งหน้าวงเวียนหลักสี่ไปเกษตรเนี่ยนะคะ วันนี้เป็นวันที่ 3 ที่มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์มีพิธีพระราชทานปริญญาบัตรค่ะ อันดับที่ 3 ถนนรัชดาภิเษกขาเข้าจากแยกประชานุกูลมุ่งหน้าต่างระดับรัชวิภารถมากสะสมกลางสะพาน เนื่องจากถนนวิภาวดีและแยกรัชโยธินมีรถมาก อันดับที่ 2 ถนนสาทรเหนือค่ะจากสะพานตากสินลงมาเนี่ยนะคะ รถมากท้ายแถวอยู่ที่กลางสะพาน และก่อนหน้านี้มีอุบัติเหตุที่แยกคอนแวนต์ด้วยนะคะสำหรับอันดับที่ 1 ค่ะวิกฤตที่สุดในช่วงเวลานี้นะคะ นั่นก็คือถนนรามคำแหงขาเข้านั่นเองค่ะ จากแยกคลองตันมาเนี่ยนะคะ รถติดสลับหยุดนิ่งเลยค่ะ สะสมบริเวณแยกคลองตัน แนะนำผู้ใช้เส้นทางนะคะ ใช้ยกระดับรามคำแหง เข้าพระราม 9 ลัดเลาะเข้าถนนมักกะสัน แล้วออกถนนเพชรบุรีที่ซอย 31 จะได้รับความสะดวกกว่ามากค่ะ สำหรับช่วงนี้พักกันครู่หนึ่งเดี๋ยวกลับมาค่ะ
แผ่นดินไหวภาคเหนือ อาถรรพ์เลข7ทำเตียงหักสอบปิดตำนานรักรอบสอง หนุ่มสาวแห่ขอลูก อุ๊ยป้าเขามาขอลูกกันค่ะ น้ำท่วมทางภาค มาได้ไงเนี่ย พี่หนูไปด้วย รู้ข่าวแม่นยำพร้อมกัน
M2F แจกฟรีทั่วประเทศแล้ววันนี้
และตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปนะคะ คุณสามารถติดตามสภาพการจราจรสดๆ แบบ Real Time ได้ค่ะ ผ่าน Facebook นะคะกูรูจราจร ซึ่งก็จะมีทีมงานของรายการกูรูจราจรนี่แหละค่ะ คอยอัปเดตข้อมูลและสภาพการจราจรให้คุณได้รับทราบกันตลอด 24 ชั่วโมงเลยค่ะ และทั้งหมดนี้คือกูรูจราจรในเช้าวันนี้พบกันอีกครั้งหนึ่ง 16:55 น.สวัสดีค่ะ